คึดฮอดคือเก่า แม้ฮักสองเฮาสิสุดทางฝัน ใจอ้ายก็ยังยืนยัน ถึงชาตินี้นั้นบ่ได้เป็นแฟน อ้ายสิจุดบั้งไฟ แล้วฝากคำไปบอกพญาแถน บักผาแดงยังมั่นยังแก่น รอต่อสายแนน นางไอของอ้าย ชาตินี้ขาดคู่ร่วมใจ สิถ้าชาติใหม่ นางไอของอ้าย
คันชาติหน้ามี ขอให้น้องได้เป็นนางไอของอ้ายอีหลีแหน่เด้อ
มื้อบุญบั้งไฟอ้ายยังจำได้ อยู่ริมหนองหาน เมื่อครั้ง